สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกทุกคนเลยค่ะยิดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันยาเยบนะคะเยมค่ะสวัสดีค่ะวันยาเยบวันนี้นะคะมากันในโจทย์ของท้าดริมอนเปลี่ยนป่า ก่อนอื่นเลยด้วยความจริงจังนะคะถอดแว่นก่อนสักแป๊บหนึ่งเป็นการเมามอมยคือนั่นแหละด้วยความที่โดเรมอนอายุกับเรามันนานแล้วถูกไหมตั้งแต่พวกเรายังเด็กๆและคือตอนนี้คือหลายๆคนที่เป็นแฟนของโดเรมอนตอนนี้ก็อายุมากแล้วเนาะบางคนก็อาจจะอายุแบบเกือบ40แล้วหรือว่าแยกเอกเดี่ยก็จะตาไปทราบฟิ๊เล้วก็นั่นแหละมีความสงสัยส่วนตัวว่าถ้าโดเรมอนแก่แก่เท่าอายุเราหรือแบบแก่หรือถ้าโดเรมอนไม่ใช่โดเรมอน ที่เป็นอยู่ถ้าโดเรมอนแบบเป็นสาวหรือถ้าโดเรมอนแบบอ้วนมากๆไม่ใช่หุ่นแบบนี้หรือแบบโดเรมอนผอมมากๆจะเป็นยังไงอะสงสัยนี่ก็สงสัยเหมือนกันเราจะออกแบบเสียงโดเรมอนที่เปลี่ยนไปพร้อมกันค่ะถ้าเกิดว่าแบบเออภาคไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันนะคะขอโทษค่ะขอโทษเวลาที่นี้เลยนะคะกลัวโดนว่าขอโทษแฟนคลับโดเรมอนด้วยนะคะเพราะว่าเราก็แฟนคลับโดเรมอนเหมือนกันแล้วเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะก็เลย เอออยากทำชิปนี้ขึ้นมาถ <c oughs> ึนเป็นอารมณ์เห <c oughs> มือนแบบออกแบบเสียงให้กับตัวละครที่อยู่ในดวงใจมาเรียกว่าตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้แล้ววันเนี้ยเราจะมาทดลองเปลี่ยนเสียงให้กับเขา <c oughs> <c oughs> ขออนุญาตใส่อือหูฟังนะ เหมือนดีเจโซดาเลยวะ <What? S 1> เอ๊ะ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 ไม่ใช่แล้วดีเจโซดาเขาไม่ได้เต้นอย่างนี้วันนี้เราจะเป็นโดมิตาเนอะมันใช่เป็นตโโโ้เลมอนแต่ว่าแต่งตัวเหมือนใครใครโนมิตา้าเลยจ้ะก่อนอื่นเรามาฟังต้นฉบับก่อนนะคะว่าต้นฉบับเป็นยังไงเราจะไม่เปลี่ยนต้นฉบับนะอจะจะเป็นยังไงก็ช่างงั้นเหรอธรรมดานะอจะเอ้ยอันนี้ก็คือเป็นเสียงตั้งต้นของ โดราเอมอนฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ขอเสนอตอนเอ,อ้ยไม่บอกหรอกนะอ้าววันนี้อากาศดีจังเลยนะฮ่าฮ่าโดราเอมอนถ้าผอมไปแล้วนะฮ่าโอเคต้องได้คุยกับตัวเองว่าตอนนี้โดราเอมอนผอมเราก็ต้องดูดเขาให้ผอมเนาะขอโทษค่ะ <c oughs> โดราผอมฮ่าฮ่าฮ่าโดราเอมอนวันนี้ขอเสนอตอน ่อปลูกอมซินวิตีโดไรมอนหดสาราเบนเดอร์ไมมล่ะพักไหมไปพักก่อนแล้วโดมอนต้อนอ้วนยังไงวะเดียจินตนาการโดไรมอนหัวโดไรมอนพุ้โดไรมอนที่มันใหญ่ เราต้องทำตัวใหญ่ตามแล้วก็เสียงใหญ่ตามนะฮะฮ่าฮ่าฮ่าโ,โ,โ,โอ้ฉันบินไม่ไหวแล้วนะรับไม่ได้แล้วอ้วนนิดนึงไงเป็นท้วมๆแต่ไม่ได้ตัวใหญ่มาตอนตัวใหญ่มากโถดอลแลมอนตัวใหญ่มาก <c oughs> เงี้ยจ้าโดราเอมอนตอนเป็นสาว ฉันมีความสุขริงๆเลยล่ะที่ได้อยู่แบบนี้นะนะเฮ้ยได้อยู่กับนังมิจังได้อยู่กับน้องมิจังสองตัวสองด้วยนะไม่จริงไม่จริงโดนเลมันเป็นไปโดนเลมอนตอนฉันแก่แล้วนะถ้าโดนเลมอนแก่ฮ ก็บอกว่าฉันไม่ได้แกยอไปแล้วพูดไม่รู้เรื่องเลยอย่ามาพูดคำว่าแก่กับฉันนะโดเบตัโดอรี่มอนตอนหล่อเท่าน้อิตะจินตนาการก่อนเอ้ยทำไมเราหล่อขนาดนี้ล่ะนี่แต่ก็ดีนะที่ได้เป็นโดเรมอนที่เป็นตัวโดเรมอน เมื่ออย่างนั้นแล้วก็โนบิตะไม่ได้เกิดหรอกนะอ้ออโไอมอนตอนถ้ากลับไปไปเด็กถ้าโดเรมอนเป็นเด็กตัวนี้นจะยังไงเล้มาเป็นเด็กได้ยังไงโนบิตะโนิต เพราะแม่จังอะไรก็ทำได้ทุกนั้นเลยฮ่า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 หนักนะกมวยเอาไว้ไม่ใช่โดเรมอนตัวตัวนี้เฉยเป็นโดเรมอนตัวเล็กเหรออก็เป็นเสียงโดเรมอนไงอ้าวไม่ใช่เสียงโดเรมอนตรงไหนก็เราเป็นโดเรมอนนะวันนี้ค่ะถ้าโดเรมอนตันนี้ นี้โ,นโอเคค่ะทุกคนสําหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเนี่เป็นไงล่ะด้วยความสงสัยสวนตัวไม่มีอะไรเลยคลิปนี้คือมาด้วยความสงสัยสวนตัวนะคะก็เลยมาทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันเนาะว่าเออถ้าโดรโนเรมอนแ่บเปลี่ยนไปจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ถ้า้ังๆคนไหนยแบบมีความสงสัยว่าเอ๊ะ แยมมันมีเทคนิคอะไรในการออกแบบเสียงวะแบบมันมีแบบว่าหลักการอะไรยัางไงาหรือเปล่าแบบอยากรู้แบบละเอียดนะคะเมื่อคลิปที่แล้วแยมก็ได้ทําคลิปอธิบายเกี่ยวกับ5เทคนิคสามารถพากได้ร้อยเสียงเอาไว้แล้วเนาะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะคะเดีย๋ยวแยมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะแบบเผื่อน,น้องๆคนไหนอยากจะไปฝึกตามพี่คนสวยอะไรอยากก็สามารถนําไปฝึกที่บ้านกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก,กันไปก่อนแล้ว่ค่ะไว้พบกันหน่อยในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอ้โคลิปสวยๆส,สักคลิปไม่ได้เลยเรื่องยังไงกันเล่า